สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะเกเกเกมวันนี้ก็จะมาเล่น map นี้เลยนะ เดี๋ยวขึ้นให้ วันนี้ก็จะมาดูนะว่า มันจะใช้ได้จริงไหม Robux เนี่ย มันจะมีจริงไหมใน Roblox แบบนี้นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย ตอนแรกก็ parkour ง่ายๆ ตอนที่สอง โอ้โหหายด้วย มาครับต้น ไม่ได้เก่ง parkour ไม่ได้เก่งอ๋อโอ้ย คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงรัดผมทำไม คุณผู้หญิง <sighs> แต่แต่เกิดนานด้วยนะคน ต้องสูตรนี้ผม จับ จับ จับเอ้ย เฮ้ย ใช้ได้วะใช้ได้วะ จับ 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 นี่ จับ ไปกดคุณผู้หญิงอีกเนาะ Robux Robux Man เดี๋ยวเราไปหา Robux Man โอเคไป เราไปไวๆเลย ไปไวที่สุดในโลก ก็วันนี้ก็จะถ่ายแบบคนบ้าเลยนะฮะ ถ่ายไวไวแชมเปี้ยน บอกแล้วผมบ้าผมบ้า มาต่อไป ต่อไปตายนะฮะ ก็วันนี้ไม่ค่อยได้มารีวิวอะไรมากนะ แต่สสสเปเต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  แป๊บนึงฮะ ยัง ไปเริ่มเลย ครับโอ้ แบบอู้แตกอ่ะยังยังไม่แตกดีกว่า ใช่แล้วไม่ได้ไงเนี่ย ก็ถ่ายคลิปคนบ้าครั้งอุ้ย ฝากกดติดตามด้วยทุกคน ลืมบอกเรื่องนี้ไปเลย ขอเงียบสักพักนะครับผม การปากลัว เมื่อที่ดีมันต้องมีสติหน่อย ไม่รู้ ถ้าคนไม่รู้ทางตามผมมาได้ อ้าวตาย ตายในด่านโง่โง่โอ้โห ผมตายในด่านโง่โง่ได้ไงครับเนี่ย ลุงไม่รู้อะนะ ล้อเลียนเสียงประยุทธ์สักหน่อย อุ้ยเผื่อพูดทำไมดี ก็จะได้แล้วนะครับผม อืมก็คลิปนี้ไม่ค่อยได้ตัดต่ออะไรมากนะขี้เกียจตัด ตัดต่อไม่เหมือนเขาหรอก จึ๊บ จึ๊บ อ่าถึงแล้วนี่นะ จึ๊บนี่ เดี๋ยวแต่งตัวก่อน เอาเอานี้ เฮ้ย อ้าวทำไมนี้ได้อะ นี่นะ อ่าได้แล้ว หน้าใส่ลุง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe